ขอต้อนรับเข้าสู่งานประกาศผลมอบรางวัลและเปิดนิทรรศการโครงการรางวัลยุวศิลปินไทย หรือ Young Thai Artist Award ประจำปี 2563 รางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เวทีการประกวดศิลปะระดับเยาวชนที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศนะคะ ในรูปแบบ Hybrid Event นะคะ ก็คือมีทั้งแบบที่อยู่ที่ตรงนี้นะคะ รวมไปถึงแบบออนไลน์ด้วย ทาง live stream ผ่านระบบ Zoom นะคะ แล้วก็รวมไปถึงผ่านทาง Facebook Page ด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญ คุณชาวริตเอกบุตร กรรมการบริหารมูลนิธิ เอสซีจี ขึ้นกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการขอเรียนเชิญค่ะ
โครงการรางวัลยุวศิลปินไทย หรือ Young Thai Artist Award โดยมูลนิธิ เอสซีจี ก็ถือเป็นเวทีการประกวดศิลปะสำหรับเยาวชน ที่ยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็จัดมายาวนาน ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศ ได้รับการยกย่อง และได้รับการยอมรับว่ามีมาตรฐานสูงในเรื่องของการตัดสินที่มีคุณภาพ โดยร่วมมือกับมูลนิธิหอศิลปะแห่งรัชกาลที่ 9 จัดทำนิทรรศการศิลปะเสมือนจริง ผ่านระบบมัลติมีเดีย ที่จะนำทุกท่านไปสัมผัสงานศิลป์ วิถี New Normal ด้วยภาพ เสียง และคำบรรยายผลงานศิลปะทั้ง 6 สาขา รวม 36 ผลงานที่ได้รับรางวัลในปีนี้นะครับ
ครับโดยภาพรวมของปีนี้นะฮะจริงๆแล้วก็ถ้าเปรียบเทียบกับทุกๆปีเนี่ยคล้ายคลึงกันก็คือมีความหลากหลายของตัวงานที่กรรมการในชุดก่อนนะฮะได้พิจารณาเพราะว่าอันเนี้ยสำหรับผมคิดว่าเป็นส่วนที่ดีที่ทำให้เรามีทางเลือกในแนวทางของงานที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้พูดเฉพาะไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับ
ผลงานที่เอาเข้ามาผมคิดว่าเป็นผลงานที่มีคุณภาพทั้งหมดนะ การตัดสินในปีนี้ผมคิดว่าค่อนข้างยาก โดยทุกๆปีเราจะเห็นงานที่เด่นแล้วก็ตัดสินที่เดียวได้เลยนะฮะแต่ปีนี้ ต้องมีการ ถกเถียงกันนิดหน่อย
ความจริงจะเอามาตัดสินว่าใครเหนือกว่าใครมันถึงต่างประเภทกันเนี่ยยากมาก ทีนี้เราก็จะใช้วิธีดูเนื้อหาใครจะเด่นไปในทางไหนยังไงอันนี้ดูไม่ยากแล้วก็ทีนี้เราก็มาดูรูปแบบ คือบางทีเนื้อหาดีแต่รูปแบบด้อย แต่บางทีรูปแบบดีแต่เนื้อหาด้อยอะไรอย่างเนี้ยเราก็ชั่งน้ำหนักกันอย่างเนี้ยในที่สุดก็เลือกได้
ผ
ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมนะคะ ก็จะได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ พร้อมกับเงินรางวัลจำนวน 300,000 บาท ส่วนผู้ที่ได้รับรางวัลดีเด่นก็จะได้รับถ้วยรางวัลจากมูลนิธิ และเงินรางวัลจำนวน 50,000 บาทด้วยกันค่ะ ขอเชิญคุณชาวลิตเอกบุตร กรรมการบริหารมูลนิธิ เอสซีจี และคุณสุวิมลจิวาลักษณ์กรรมการและผู้จัดการมูลนิธิ เอสซีจี นะคะ แล้วก็เชิญน้องๆยุวศิลปินนะคะ ที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมทั้ง 6 ท่านจากทั้ง 6 สาขานะคะ ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีเพื่อบันทึกช่วงเวลาแห่งความประทับใจ และความภาคภูมิใจในวันนี้ค่ะ